สวัสดีค่ะ พี่ปลาสุปะลา ทัมมานะคะ อันนี้เป็นพอดี พี่ปลาร้อยงานดึกนะคะ ก็เลยเสียงเปลี่ยนนิดนึงนะคะ เสียงสวยนะคะ อันนี้เป็นงานร้อยแบบพี่ปลาเคยร้อยงานไว้แบบนานมากแล้วแบบ หลายปีเลยนะคะ ตั้งไว้ ทีนี้งานไม่สวยนะคะ ไม่มีแรงบันดาลใจแล้ว งานจะไม่สวยพี่ปลาก็เลย ร้อยเส้นใหม่นะ อันนี้เส้นไม่มีแล้วนะคะ เหลือเส้นเดียวแล้วเป็นคาร์เนเลียนรุ่นเก่าประมาณ20ปีละ แล้วก็คั่นด้วย หยกนะคะ อันนี้รุ่นนี้จะ1,250นะคะ รุ่นนี้พี่ปาใช้ตะขอแบบนี้นะคะ ลูกค้าใช้ตะขอแบบนี้นะคะ ใช้ตะขอแบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถ ใส่จี้ได้นะคะ ใส่จี้ได้ นะคะ อันนี้1,250นะคะ ความยาวนะคะ เดี๋ยววัดก่อน ช่วงนี้มือเจ็บก็เลยเดี๋ยวต้องไปให้ หมอเขาดูให้ก่อนมือเจ็บ 8 9 10 11 12 13 14 ประมาณ 27 28 นิ้วนะลูกค้า ประมาณ 27 28 นิ้วเนาะ อ่ะ นี่นะ ประมาณ 27 28 นิ้ว นี่ตามนี้เลยนะคะ แหวนไพลินนี้ วงนี้ไซส์56นะลูกค้า วงนี้ไซส์56ราคาเท่ากันนะคะ57ไปแล้วนะคะ ข้อมือไพลินนะคะ นี่ข้อมือไพลิน แหวนไพลินนะคะ ข้อมือนี้3,500นะคะ แหวน2,500นะคะ มีเส้นเดียวค่ะ ไม่มีงานค่ะ มีเส้นเดียวไพลินนะคะ เมื่อคืนร้อยงานได้นิดหนึ่งเนาะร้อยงานได้นิดหนึ่ง อันนี้งานทัวมารีนนะลูกค้างานทัวมารีน งานทัวมารีนขั้น ไหมทองเนาะ ทัวมารีนขั้นไหมทอง ทัวมารีนขั้นไหมทองเดี๋ยวคำนวณแป๊บหนึ่ง ตามนี้ รุ่นนี้พี่ปาได้ 2,850นะพี่ปาจะตั้งอยู่ที่ 3,500 ทีนี้ลดให้ลูกค้าได้ 2,850 อันนี้ขั้นไหมทองนะคะ ความยาว มีเส้นเดียวนะคะ ไม่มีพลอย ถ้าเกิดมีพลอยเดี๋ยวร้อยเพิ่มให้แต่พลอยพี่ปา ได้มาเส้นเดียวนะคะ อันนี้ได้ 2,850นะคะ พี่ปาวัดให้ก่อน มีลูกค้า สวีเดนบอกว่าคุณปลาให้ร้อยสร้อย เยอะๆนะคะเขาจะได้แบบลูกค้าจะแบบ8 9 10 11 12 13 26อันนี้ประมาณ26นิ้ว26นิ้วนะคะลูกค้าประมาณ26 8เนาะเดี๋ยวนะ8 2 8 9 10 11 12อ๋อ24ค่ะเส้นนี้24นิ้วสวมหัวได้พอดีนะ24นิ้วนะ24นิ้วอ่ะ สวมหัวได้พอดี เส้นก่อนหน้านี้เดี๋ยววัดใหม่เพราะว่าเมื่อกี้วัดผิด8 16 17 18 19 20 21 22 23อ๋อประมาณ24เหมือนกันนะลูกค้าอ่ะประมาณ23 24นะเส้นนี้นะ23 24นิ้วสวมหัวได้พอดีนะคะ เมื่อกี้วัดผิด อันนี้2,850นะคะมีเส้นเดียวนะคะ งานทัวมารีนแบบกลมนะคะแล้วก็ พี่ปาเอามาคั่นกับไหมทองอะเนาะ ที่จริงต้องขาย 3,500 นะเส้นนี้นี้ลดให้เหลือ 2,850 นะคะ ถ้าใช้ตะขออีกแบบหนึ่งราคาจะสูงพี่ปาก็เลยเลือกใช้ตะขอแบบนี้นะคะ ต่อไปไหม5สีนะ ประมาณ24นิ้วเหมือนกันนะ สวมหัวได้นะนี่ไหม5สี อันนี้งานไหม5สีนะคะลูกค้า ให้ราคาเท่ากันเนาะ ที่จริงต้องขาย 3,500 นะ 3,500 อันนี้ลดให้ 2,850 นะ นี่ไหมงานไหม5สีนะคะอันนี้เกรดสวยนะคะ พี่ปาต้องขาย 3,500 นะแต่ที่พี่ปาลดให้เหลือ 2,850 2,850 ไหม5สีมีเส้นเดียวค่ะขั้นไหมทอง ไหม5สีขั้นไหมทองนะคะ ตะขอใช้ตะขอแบบนี้นะคะ ถ้าใช้ตะขอแบบอีกแบบหนึ่งมันเพิ่มอีก1,000ไงแต่นี้ใช้ตะขอแบบนี้ ประมาณ23 24 นิ้วนะคะ ลูกค้าสวมหัวได้เลยอ่ะอันนี้ไหมทองหยก นะคะ เป็นไหมทองหยกอันนี้ความวัดความยาวเดี๋ยวพี่ปาดูว่า สวมหัวได้ไหม อันนี้สวมหัวไม่ได้นะ8อันนี้ประมาณ20 นิ้วนะลูกค้า20 นิ้ว20 นิ้ว20 นิ้วนะลูกค้าเส้นนี้เราขาย1,850นะคะทีนี้ไม่ขาย 1,450นะเส้นนี้ขาย1,450เป็นไหม5สีแล้วตรงนี้เป็นหยกนะคะหยกมี3จุดนะคะหยกแล้วก็ไหมทอง เดี๋ยวนะคะหยกไหมทองมี3จุด ก็จะได้ลัก20 นิ้วนะลูกค้าก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่1,450นะลูกค้า พี่ปาเอามาลดให้พี่ปาต้องขายประมาณ1,850ไม่ขาย 1,450นะคะ งานที่แพงนี้ก็คือพวกไหมทองนะลูกค้าไหมทองใช้เกรดดีเลย นี่นะนี่งานที่แบบแพงหน่อยนะนี่ พี่ปาใช้ไหมทองเกรดดีหน่อย พี่ปาใช้ไหมทองเกรดดีนะเส้นนี้ได้ ใช้เส้นละ 3,500นะเส้นละก็คือใช้ประมาณ2เส้นแล้วก็ขั้นไหมทองเล็กเนี่ย นะ เนี่ย ขั้นไหมทองเล็ก เพราะไม่งั้นความยาวไม่ได้นะคะก็เลย ทำขั้นอย่างนี้รุ่นนี้ได้ 5,500นะลูกค้าเพราะว่าใช้ไหมทองเส้นละ 3,500ใช้2เส้นก็ 3,500 7,000เส้นนี้พี่ปาได้ 5,500นะ ลดได้ 5,500ความยาว ใช้ตะขอชุบผ้าไหมนะลูกค้า8 16 16 8 9 10ประมาณ19เซนนะ ประมาณ19เซนนะลูกค้า19เซนนะคะ แล้ว เป็นไหมทองเกรดสวยนะคะเกรดสวยมาเนี่ยลูกค้าดูสีอย่างนี้เลยนะคะ ดีได้ 5,500นะคะ แต่ถ้าเป็นตะขออีกแบบนี้มันบวกไปอีกไง ทีนี้ ใช้ตะขอแบบนี้ ทีนี้ เส้นนี้ยังอยู่นะคะ ลูกค้าคะอ่ะเส้นนี้ยังอยู่นะคะ เส้นนี้ 8,500นะคะ ลูกค้า 8,500ไม่ลด เพราะว่าราคาไม่ได้กำไรนะคะ ขายราคาขาดทุน อ่ะดูไหมอย่างนี้นะคะ เส้นนี้ 16 มิลนะลูกค้า เส้นนี้ 16 มิล ความยาว พี่ปาดูว่าสวมหัวได้ไหม เส้นนี้ก็สวมหัวไม่ได้นะ ความยาวประมาณ 22 นิ้วนะ เดี๋ยววัดก่อน 21 หรือ 22 8 9 10 ประมาณ 21 22 นิ้วนะลูกค้า เส้นนี้ประมาณ 21 22 นิ้วสวมหัวไม่ได้นะคะ เพราะถ้าสวมหัวไม่สวมได้จะลงมาอีก ทีนี้อันนี้ไซส์นี้จะสวยพอดีเวลาสวมคอจะสวยพอดี ทำไมช่วงนี้พี่ปาร้อยงานคอ ช่วงนี้ทำไมร้อยงานคอเมื่อคืนก็ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่า แม่ทิพย์ส่งงานมาให้พี่ปาดูเขาอยากได้แบบนี้แบบนี้พี่ปาก็เลยโอ้ฉันมีของนี่อะไรเงี้ย ก็เลยร้อยงานแล้วทีนี้พอร้อยแล้วขายได้ไง เส้นนี้ให้950นะเส้นนี้ให้950เป็นหยกขั้นทับทิมนะเส้นนี้ให้950ต้องขาย 1,250ทีนี้ลดให้950นะเส้นนี้ ความยาวสวมหัวได้นะคะ ประมาณ24นิ้วนะคะสวมหัวได้พอดี สวมหัวได้พอดีนะคะ24นิ้ว ให้950นะคะลูกค้า24นิ้ว หยกกับ ทับทิมนะคะแล้วก็อันนี้หยกอย่างเดียวนะลูกค้าอันนี้หยกอย่างเดียว หยกอย่างเดียวนี้1,850นะต้องขาย2,500อันนี้ขาย1,850เพราะเส้นละ1,250ใช่ไหมต้อง2,500นี้ลดให้1,850มีเส้นเดียวนะคะงานสวยนะลูกค้า ความยาวก็ตามวัดประมาณ26นิ้วได้นะ26นิ้วนี่กะเอา26นิ้วนะคะ ความยาว สวมหัวได้นะคะอันนี้สวมหัวได้ สวมหัวได้ แต่เส้นนี้ยังอยู่นะคะเส้นนี้1,250นะคะแพงที่ไหนอัน แพงที่ เป็นทับทิมแล้วก็ จี้นี้850ละ แล้วก็8 9 10 11 12คิดแค่สร้อยนี้ คิดสร้อย400กว่าบาทเองแล้วก็ ปกติต้องขาย1,450ใช่ไหมรุ่นนี้ให้1,250นะ ความยาวสัก18นะคะลูกค้า เดี๋ยวพี่ปาวัดก่อน ความยาวประมาณ17นะลูกค้าความยาว17 17เนาะ17นะคะ1,250อ่ะ จี้อย่างจี้รุ่นนี้850เลยลูกค้าอ่ะจี้รุ่นนี้นะอ่ะ อันนี้ความยาวประมาณ19นะ18 18อันนี้1,450นะคะลูกค้าแล้วก็ทับทิมไม่มีแล้วเหลือ2เส้นนะคะอันนี้18นิ้วนะคะ18หรือ19อ่ะ18กับ19นิ้ว นี่ก็ประมาณนี้นะมี2เส้นนะคะ นี่1,450นะคะหมดแล้วนะคะรุ่นนี้หมดละ ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้มาอัปเดตงานสร้อยคอให้ลูกค้าเนาะ เส้นนี้850นะลูกค้า turquoise ความยาวประมาณ18นิ้วนะคะ มี turquoise เราใส่ได้2ด้านไงคะเราจะใส่อย่างนี้ก็ได้เท่ๆนะคะ turquoise แล้วก็ rhodonite แล้วก็ทับทิมนะคะอันนี้ให้850เดี๋ยววัดความยาวให้8 2 16 17 18ใช่18นะคะความยาวอยู่ที่18นะลูกค้า โอเคพี่ปาขอบคุณลูกค้ามากนะคะสวัสดีค่ะ